ท่อเดิมก็ดังแล้วนะฮะ สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike นะครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะ คันนี้งามๆเลยนะครับ Ducati Monster นะฮะ796ปี 2014 สีแดงนะครับ ต้องขอบอกที่มาที่ไปก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยมือแรกนะครับเจ้าของคือนักร้องดังนะฮะ พี่ก้องห้วยไร่ของเรานั่นเองนะครับนะฮะรถใหม่ 17,000 โลนะฮะ นะครับก็ถือว่ายังเป็นรถที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่ นะครับ รถ service เรียบร้อย นะฮะสีสวยนะครับของแต่งพอมีนะฮะกระจกใบแฮนด์ชิวหน้านะครับชิวประหลอดนะฮะ กันล้มนะครับ หน้ากลาง นะฮะ ท้ายเดิมตูดมดยังอยู่นะครับ ท้ายสั้น นะฮะ RNG พร้อมไฟท้ายแต่งนะครับไฟเลี้ยวในตัว สภาพรถ ดูใหม่นะฮะ ดูใหม่นะครับ โซ่สเตอร์ นะฮะยางสายฟ้านะครับข้างหลังนะ ฮะ ยางหน้าสายฟ้านะฮะ ดอกเหลือๆนะครับ ไม่ 17,000นะฮะ มาคลิกเดียวติด เครื่องดีนะครับสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะ ท่อเดิมก็ดังแล้วนะฮะ โอเคนะครับบิดติดมือนะฮะขับนิ่มๆเลยคันนี้ นะฮะ โอเค นะครับสำหรับท่านใดนะฮะสนใจติดต่อทางแชทโดยตรงหาผมได้เลยนะตลอด 24 ชั่วโมงนะยินดีให้บริการหรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ 062-835-2742 นะครับผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับคันนี้เปิดราคาโจรให้เช่นเคยนะครับ 290,000 บาทเงินสดลดได้ถูกใจคุยถูกใจลดอีกนะฮะที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้ทางร้านเราขายราคานี้นะฮะแล้วก็จริงใจในการบริการให้ลูกค้า 100% นะครับ นะฮะ ก็ ราคานี้ ไม่ข้ามวันแน่นอนขอบคุณครับ